ดู Did you know ไหม
Did you know?
Did you know อ่ะ
คุณ รู้หรือไม่
Did you know? Did you know?
ทำไมไข่ไก่มีแค่สองสี ทำไมต้องถนัด
เป็นไรเนี่ย
ก็นานๆเข้ากรุงเทพทีอะพี่เวียนหัว pollution เยอะมากเลย
นี่พี่ผมจะบอกพี่ให้นะ pollution หรือมลพิษมันจะไม่เยอะขนาดนี้หรอก ถ้าหากว่าทุกคนเนี่ยที่เขาขับรถผ่านไปผ่านมารับผิดชอบนะ ดูแลเครื่องยนต์ ขับรถด้วยความมีวินัยนะ อย่างไอ้กลิ่นน้ำมันที่พี่ว่าเหม็นๆอยู่นี่นะ คนที่เขาทำปิโตรเลียมหรือน้ำมันน่ะเขาก็ต้องดูแลรับผิดชอบมาตั้งแต่ตรงนู้นแล้ว จริง
Did you know?
กิจการสำรวจและผลิตปิโตรเลียม อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติ กระทรวงพลังงานครับ การดำเนินงานในทุกขั้นตอน จะเป็นไปตามพระราชบัญญัติ กฎระเบียบข้อบังคับ ประกาศและกฎกระทรวงที่เกี่ยวข้องมากมาย มาตรการความปลอดภัยก็จะเริ่มทำกันตั้งแต่ก่อนการสำรวจค่าคลื่นไหวสะเทือนครับ ผู้รับสัมปทาน ต้องทำรายงานแผนการบริหารจัดการด้านความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อม หรือว่า SEM หลังจากนั้น หากจะมีการเจาะหลุมสำรวจ หลุมประเมิน รวมทั้งหลุมผลิต ก็จะต้องจัดส่งรายงานการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อม หรือว่า EIA ให้กับสำนักงานนโยบาย และแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ให้เห็นชอบก่อน เห็นไหมครับว่าต้องผ่านขั้นตอน และจัดทำแผนมากมายเลยทีเดียว เมื่อแผนผ่านความเห็นชอบแล้ว ก็จะมาถึงมาตรการป้องกันผลกระทบในส่วนของการปฏิบัติงานครับ ระหว่างการเจาะหลุม น้ำมัน ก๊าซ หรือว่าของเหลว อาจไหลทะลักเข้าสู่หลุมเจาะได้ และพุ่งขึ้นมา เนื่องจากแรงดันภายในแหล่งกักเก็บ จึงต้องมีการติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันความดันสูงจากหลุมเจาะ หรือที่เรียกว่า Blowout Preventer BOP ไว้ที่ปากหลุม นอกจากนี้ก็ยังมีการจัดทำแผนรับมือเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดที่อาจจะเกิดขึ้น รวมถึงการเตรียมการและการซักซ้อมอย่างสม่ำเสมอทุกปี เพื่อให้มีความพร้อมที่จะรับมือได้อย่างทันท่วงที ส่วนทางด้านสิ่งแวดล้อม ผู้รับสัมปทานจะต้องปฏิบัติตามมาตรฐานสากลในการป้องกันและบำบัดความเสียหายต่อสิ่งแวดล้อม และมาตราที่ 75 แห่งพระราชบัญญัติปิโตรเลียม พุทธศักราช 2514 อย่างเคร่งครัด โดยต้องมีมาตรการการป้องกันผลกระทบ และบำบัดความเสียหายต่อสิ่งแวดล้อม ตามมาตรฐานสากล รวมทั้งให้มีการติดตามเฝ้าระวังผลกระทบที่เกิดจากกระบวนการผลิต และต้องส่งรายงานการติดตามตรวจสอบคุณภาพสิ่งแวดล้อม ให้กรมเชื้อเพลิงอีกด้วยครับ นอกจากนี้ รัฐยังกำหนดให้บริษัทผู้ดำเนินการผลิตปิโตรเลียมในทะเล ต้องไม่ปล่อยเศษหินจากการเจาะลงทะเลนะครับ และต้องอัดน้ำกลับทั้งหมด จากกระบวนการผลิตลงชั้นกักเก็บใต้ดิน รวมทั้งจะต้องลดปริมาณก๊าซเผาทิ้งจากกระบวนการผลิตเพื่อลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ให้น้อยที่สุด กิจกรรมสำรวจและผลิตปิโตรเลียมทุกขั้นตอน ต้องดำเนินการให้มีความปลอดภัยสูงสุด ตามกฎหมายปิโตรเลียม และมาตรฐานสากล
ท่านผู้ชมครับการลดผลกระทบนะครับทางสิ่งแวดล้อมจากการใช้พลังงานนะครับนี่เป็นความรับผิดชอบของเราทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นภาคของผู้ผลิต ภาคขนส่งแล้วก็ภาคผู้ใช้งานอย่างเราๆทุกคนนะครับนี่เป็นเรื่องใหญ่นะครับต้องช่วยกันครับไม่ใช่แค่ประเทศไทยอย่างเดียวนี่คือเรื่องใหญ่ของโลกใบนี้
ไปเร็วเดี๋ยวไม่ทัน
นี่คือ Did you know คุณรู้หรือไม่นะครับท่านผู้ชมสามารถติดตามความเคลื่อนไหวรายการได้ครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางของ Facebook
YouTube
YouTube อีเมลมีจดหมายมาเหมือนเดิมนะครับ รักโลกใบนี้เยอะๆนะครับ สวัสดีครับ
bye bye เดี๋ยวไม่ทันนะเดิน
ตกลงจะเดินเหรอ
Did you know?